สวัสดีค่ะ FC สั้นสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรเทวีทุกคนเลยค่ะ วันนี้ก็มาพบเจอกับเย็นจิตพรเทวีคลิปหนึ่งนะคะ ก็ หลายๆท่านเลยนะคะ รอนะคะ รอคอยตั้งตารอคอยว่า เมื่อไหร่จะมาเลขคนนั้นเลขคนนี้เลขเซียนนู้นเซียนนี้เนาะ ก็ เราก็ตามเลขที่เราชอบนะคะ ไม่ว่าจะชอบของใครคนไหนเราก็ตามนะคะ ถ้าเราไม่ชอบของใครเลยเราก็ไม่ตามเนาะ ทีนี้ก็ได้ตัวเลขมาจากเลยนะคะ ดูก่อนค่ะ ใครนี่ ดูก่อนนะคะ เลื่อนไปดูก่อน อ๋อมาจากอาจารย์พลกทมค่ะ <coughs> โอเค อาจารย์พลกทมนะคะ ให้มาแล้วในงวดนี้นะคะ ในงวดวันที่ 16 นะคะ 16 นะคะ 16 พฤษภาคมค่ะ นะคะ 16 พฤษภาคมนะคะ เลขของ อาจารย์พลกทมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ FC ที่รักทุกท่านนะคะ เบิ่งกันแลกกันเด้อ <laughs> ค่ะ อาจารย์พลนะคะกทมค่ะพี่น้องเอา ตัวใหญ่ชัดเจนดี <laughs> ชัดเจนดีมากเลยค่ะนะคะ อาจารย์พลกทมนะคะ ให้เลขอะไรมาบ้างนะคะ โอ้ในงวดนี้มันจะมีศูนย์ บอกพี่น้องมาสร้างว่าแท้ <coughs> ขอโทษจ้ะ <coughs> อาจารย์พลกทมก็ให้สี่หางเป็นประจำประจำนะคะ สามตัวบนเลขของอาจารย์พลกทมนะคะ ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านนะคะ FC ที่รักทุกท่าน นะคะ เราก็ ถ้าเราไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านแล้วก็ไม่ต้องใส่ใจเลยนะคะ อาจารย์พลกทมค่ะ โอ้มาฟังว่าแส ได้ไหมคนดี ต้องเอาปากกาสีแดงเนาะพี่น้องเนาะมาสั่นมันสิ บ่อัน ว่าอันใดเป็นใดเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านนะคะ FC ที่รักทุกท่าน เมื่อวานนี้ฝนที่อำเภอแวงน้อย ตกแรงตกนาน4 ชั่วโมงนะคะไปถึงอำเภอเมืองพลเลยค่ะ จากสวนทำไปเลยวันนี้ก็เลยไม่ได้ออกไปค่ะแต่ไม่ได้ไปรดน้ำนะคะเพราะว่าฝนตกอย่างแรง น่าจะอีกสัก2 วันถึงจะได้รดน้ำนะคะ ปากกาจะหมดบึกบ่เนาะบัดนี้ เอามาสร้างว่าแต่หมดมือแค่เนี่ย เฮ้ย หมดหมึกแล้วหมดหมึกแล้ว เอาลองมาดูค่ะอันนี้โอเคได้นะ ทะลุอ้าว ไม่ทะลุด้านนี้อีกเนาะ เฮ้ย อ่ะ แสดงว่าหมึกหมดพี่น้อง หมึกหมดแล้วพี่น้องนะนั่งเราจับอันนี้เบิ้งเนาะค่ะเนาะ โอ้ยไม่ทะลุจริงๆค่ะเอา บ่ทะลุกับบ่ทะลุเอาพี่น้องเอา ไม่ได้ชัดอยู่เนาะอะ ค่ะนี่เป็นตัวเลขจากอาจารย์พลกทมนะคะ ก็ท่านก็ให้มาแบบนี้ตลอดนะคะสำหรับอาจารย์พลกทมค่ะ มีอาจารย์พลกทมแล้วก็มีของใครอีกนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ อาจารย์พลกทม อันนี้เป็นเลขปู่ก็ต้องอยู่กับส่วนปู่นะคะ <laughs> ปู่จะอยู่ กับนั่นไม่ได้จ้ะอ่ะ อันนี้อ้าว อาจารย์ นี่ อ้าว แล้วเลขอาจารย์ เลขน้องก้าวจอมบัวใหญ่อยู่ไหนนอกบัดนี้ น้องก้าวจอมบัวใหญ่อยู่ที่ไหนเอ่ยอ๋อ นี่ค่ะ นะคะ นี่ของอาจารย์ หนูเกียร์น้องก้าวจอมบัวใหญ่อาจารย์ อ๋อนี่เป็นเลขของอาจารย์อัศนีนะคะ อ๋อเอามา เทียบเอามาให้ดูเนาะ ค่ะอันนี้ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ เป็นยังล่ะ ป้องเหน่งป้องเหน่งเนาะบัดนี้ <laughs> มันยังเนาะบัดนี้ อาจารย์หนุ่มเมืองยศให้มาหางเดียวค่ะ975นะคะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศให้มา975 อาจารย์หนุ่มเมืองยศให้มาหางเดียวกับ975แล้วของ เนี่ยของอาจารย์พลกทมให้มาแบบนี้นะคะให้มา907 507 594 514นะคะสองตัวบนล่างให้94 07 05 59 79และ57นะคะ อาจารย์พลกทมกับของอาจารย์ หนุ่มเมืองยศ นะคะวิ่งบน5กับ8วิ่งล่าง9กับ3นะคะเลขบนให้975นะคะสองตัวก็มี97 95 75เลขล่าง ให้วิ่ง9กับ3ก็ฟันไปที่93เลยค่ะนะคะอันนี้ของอาจารย์ หนุ่มเมืองยศนะคะ ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะจะได้ รวยๆถูกหวยกันงวดนี้เนาะ นะคะ รวยรวยรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกคนนะคะ วันนี้จะซื้อ ชุดนี้ ต่อ นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดนี้เราต้องถูกและถูกด้วยกันนะคะสำหรับเลขงวดนี้ค่ะ โชคดีนะคะ FC ที่รักทุกท่านจ้า